ก็คือทำเหมือนกันทุกอย่าง เขาจะพูดว่าเราซ่อมแซมอ่ะมันก็ไม่ใช่แบบนั้น ก็คือมึงเหนื่อยเท่ากันแหละนี่ใจเพื่ออย่างคือเออเหนื่อยเท่ากันแหละนะครับ
ก็คือที่แท้ก็คือขุด
ไม่ว่าจะใหม่หรือเก่าคือมันเหนื่อยเท่ากันแหละ ผมถึงว่าเอ้ยทำไมให้มาแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ให้มาน้อยใช่ไหมคะ
อืม
เราอุตส่าห์คิดว่าจะมาสบายนะ
ครับก็ถามสบายไหม
โดนหลอกมา
ก็ถามว่าสบายไหมก็ไม่สบายมาก แต่ก็ไม่ลำบากจนเกินไปนะครับ บริเวณนี้สัตว์ที่อยู่ก็เป็นสัตว์พวกที่กินหญ้านะครับ เล็กสุดก็เป็นเก้ง
อืม
ที่เห็นใหญ่สุดก็
ช้างช้าง
ถูกต้องครับ ช้างนะเขาก็อยู่แถวๆนี้แหละครับถ้าหน้าแล้ง หน้าแล้งนะครับ แหล่งน้ำที่จะหายากมาก แล้วแหล่งน้ำที่สำคัญที่สุดรู้ไหมครับที่ไหน เนี่ยครับแท้งลูกนี้
อืม
ครับเขาก็จะมาสามตัวนี่เราก็แย่แล้วครับ
อ๋อ
จำ
สามตัวครึ่งแท้ง
เขาก็จะมาเอาจากน้ำในเนี้ยเหรอ
ใช่ครับเพราะไม่มีที่อื่น
แล้วเขาเอาได้ยังไงคะ
ก็มันมีช่องที่เราต้องเติมน้ำเขาก็ยืนช้างเขาสูงไงล้วงก็เหมือนกับดื่มน้ำในแก้วอะ
อ๋อลวงลวง
จุ๊บ แล้วเราต้องพยายามเติมให้เต็มเข้าไว้
ค่ะ
อ๋อ
รู้ไหมครับเหตุผล
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาโกรธ
ผมให้ดู
ไม่งั้นเดี๋ยวพัง
เห็นบุบไหมครับ
เดี๋ยวมีร่องรอยแตก
ไม่งั้นบุบเออใช่ไหมคะ
นะครับเขา
อ่า
ถีบเบาๆมันก็กิ้งลงมาข้างล่างต้องยกมาตั้งให้มันใหม่แล้วก็เติมน้ำให้เขานะครับเหมือนเขาเคยได้กินนะเหมือนกับมันต้องมีอะไรเงี้ยพอไม่มีเขาก็สงสัยเขาก็
อ๋อ อืม
ตุ่มเอาแล้วก็ยกนะครับ
อ๋อ
เขาไม่รื้อบ้านรื้อบันได
แต่แสดงว่าเขาก็ค่อนข้างค้นกับกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนี้สิคะ
ก็ถ้ารถเรา ไม่มีผลไม้ไม่มีอะไรเขาจะไม่รื้อเหมือนเขามาเขากินน้ำเขาเข้าไป
ครับ
แต่เขาจะมีแขกอยู่ชุดหนึ่งเอารถเป็นรถกระบะเงี้ยแต่มีหลังคาแคดดี้บอยซึ่งมีกล้วยอยู่เครือนึงอยู่ในรถ
อ๋อ อ๋อ
นะครับแล้วแกก็ไปเดินป่ากับเจ้าหน้าที่ไปคืนนึงกลับมาแคดดี้บอยเหมือนเดิมทุกอย่างในแคดดี้บอยเปิดหมดนะครับแค่กล้วยแค่แบบไม่กี่ไม่กี่หวีอยู่ในรถนะเออเขาแค่เอากล้วยอะไรเขาลื้อไง
อืมอืม
งอแข็งเขาก็ล็อกกระจกจนหลุดหมดอะ
อืม
โอ้โห เก่งจังเลยอ่ะ
เออ
บริเวณนี้มีช้างกี่
ช้างเก่งแต่เจ้าของรถยืนเท้าเอวเนี่ย
มีช้างกี่ตัวครับบริเวณนี้
บริเวณนี้ที่สัมผัสได้นะครับที่มาที่นี่ไม่เกินหกเจ็ดตัว
อืม
นะครับนานๆจะมีสักยี่สิบสามสิบตัวแล้ว
อืม
ไอ้นั้นช้างฝูงจะลงมาจากในป่าแต่ปีนก็มาไม่เกินสองครั้ง
อืม
นะครับเป็นช้างฝูงแต่ช้างประจำเลยก็จะมีอยู่สองสามตัวก็จะเดินนี่แหละเลาะมา
อ่า
เดินมากินน้ำที่แท้ง
ครับ มากินโป่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตรงโป่งนะครับคงรู้แล้วมั้งว่าสัตว์ที่กินโป่งครับก็คงเป็นสัตว์กินพืชอย่างเดียวนะ
ครับ
นะครับสัตว์กินเนื้อเขาไม่กินโป่งนะ
ครับ
เหตุผลก็คือไม่ต้องกินอ่ะมันก็มากินไอสัตว์ที่กินพืชนี่แหละมันก็อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
กินโป่ง ครับครับ
ได้
อืมนะครับเออได้จากตรงนั้นไปนะครับเหตุผลที่เราทำเนี่ยก็คือโป่งในธรรมชาติมันน้อยครับเกลือในธรรมชาติพอใช้แล้วมันหมดไปมันต้องไปหาแหล่งใหม่
ได้
นั่นแหละสาเหตุที่พวกคุณมาทำเนี่ยก็เหมือนก็ได้บุญด้วยครับ คือเขาไม่ต้องไปไหนไกล มาที่นี่เขาก็ได้ ได้รับประโยชน์จากที่พวกคุณกำลังจะไปทำกันเนี่ย นะครับ แต่ เราจะคาดหวังว่าห้าโป่งจะเสร็จไหม นะครับ ถ้าไม่เสร็จไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เหลือเดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะคนมันน้อยจริงๆ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย
โอ้เจ้าหน้าที่ก็เยอะเหมือนกันห้าคน
ก็ผมบอกแล้ว พี่ก็ถามบอกว่ามีเจ้าที่มาคนเดียวบอกมีผมมาคนก็เหมือนมีห้าคนหกคน เพราะมันรอที่นี่กันห้าคน <laughs> จริงๆครับ
โอ้ โอ้ โอ้
เพราะเขารอที่นี่อยู่ห้าคนอยู่แล้วมาเจอ